มาแล้ว ไลฟ์สดเวลาเดิมนะครับช่วงเย็นวันนี้นะครับผม ที่เปิดดูมือถือไม่ได้อะไรนะดูค่า พี เอ็ม <laughs> สูงเหลือเกินนะครับผมก็เอางี้เดี๋ยวคิดโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าดีกว่าที่ไม่สะดวกมาขออยู่พิกัดใกล้เคียงทั้งสามสาขาเดี๋ยวเอารถไปให้ดูนะครับถูกใจแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันชอบไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับถูกใจโอนจองทำสัญญาทำสินเชื่อให้นะครับอ่าวันนี้นะครับยังไงก็ต้องไปที่รถกลุ่มนี้แหละ ไฮบริดนะครับไฮบริดรถประหยัดน้ำมันนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับใครๆก็ต้องการประหยัดนะเทรนไฟฟ้าไม่รู้เป็นยังไงแต่เทรนประหยัดมันก็มีสำหรับรถมือสองนะครับคือค่ายที่เป็นค่ายประหยัดค่ายที่ใช้ดีเลยสำหรับรถมือสองเนี่ยต้องบอกให้เลยว่าเป็นพวกไฮบริดไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม Toyota Honda Mazda Ford อะไรต่างๆที่ทำไฮบริดออกมานี่นะครับผมขายดีมากขายดีเลย ปีใหม่ๆเพราะไฮบริดมันก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่แต่สำหรับ Toyota เนี่ยเขามีมานานแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมน่าจะมีไฮไลท์ที่เป็นกลุ่มไฮบริด ฮอนด้า Toyota ฮาวาวนะที่เป็นน้องใหม่เนาะ แล้วก็โจไลออนนะแล้วก็จะมีพวก เอ็ม จี อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับจะมีรุ่นไหนสวยๆไหนเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับผมท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ มา คันนี้เป็น เอ็ม จี นะครับอันนี้เป็น เอ็ม จี Hybrid นะครับผมตัวนี้ก็ ไฟฟ้าเลยนำเทรนมาเลยนะสังเกตพวกกลุ่มไฮบริดนะสังเกตเนี่ยเนี่ยจะมีตัวสีฟ้าๆอย่างเงี้ยแหละนะครับผมที่จะบ่งบอกว่าสัญลักษณ์ของไฮบริดเขานะครับคันนี้ก็ให้อัตราน้ำมันคือประหยัดมากและเลขไมล์หลักพันโลนี่รถปีใหม่คันนี้ผมได้ติดจองแต่ว่าผมมีไฮไลท์ผมอยู่ด้านข้างเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับถ้าไหนที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับวันนี้อาจจะไลฟ์เร็วกว่าเวลาเนาะเพราะว่าสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวต้อง ต้องดูสภาพอากาศด้วยเนาะเผื่อลูกค้าท่านไหนที่กำลังเดินทางอยู่หรือกำลังกลับบ้านนะครับผมสาขาตรงนี้นะครับผมมีรถสวยๆจอดเข้ามาเยอะเลยอันนี้ก็เข้ามาใหม่ New In Accord Hybrid นะครับอันนี้ลืมนำเสนอ ออกห้างล้านเจ็ดล้านแปด ผมขายมือสองไม่ถึงล้านคันนี้ทำคลิปออกไปมีลูกค้าสนใจเยอะมากแต่ช่วงก่อนไม่พร้อมเอาไปสปาไป big cleaning นะครับแบตเตอรี่มีการรับประกันนะครับออปชั่นคือเต็มๆไปเลยนะครับก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าอยากได้ค่ายยุโรปเออค่ายญี่ปุ่นที่มีความเป็นพรีเมียมไปเลยเงี้ยนะครับก็ต้องมาคันนี้เลยนะครับ Accord Hybrid นะครับคันนี้นะครับเป็นตัวหน้าใหม่นะฮะปีโมเดลยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเออสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอ่ะจะเป็นโมเดลประมาณ ออกห้างล้านเจ็ดล้านแปดมือสองขายไม่ถึงล้านครับผมจัดได้เต็มฟรีดาวเอาไปเลยนะครับผมถ้ามีท่านไหนสนใจรถจอดที่สาขาลิขิตชีวันนี้เองนะครับ รถสวยๆสภาพแจ่มๆนะครับภายในหรูหราหมาเห่าเลยนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ไม่ถึงหนึ่งล้านในค่าย Honda หรือ Toyota ที่เป็นตัวใหม่ๆนะครับให้ความเป็นพรีเมียมและ luxury เลยมี Accord มี ซี อาร์ วี นะครับนี่ราคาขายเท่ากันเลย เก้าแสน กว่าทั้งคู่เลยนะครับอันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ขับสี่นะครับ อี เอส นะครับผมตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกันออปชั่นหลังคาแก้วสลูปนะครับ ส่วนกลุ่มไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยนะฮะ จริงๆเมื่อวานเปิดตัวไปสักแป๊บนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าไม่โดดเด่นพอนะครับอ้าวลูกค้าท่านไหนที่กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวจะแบ่งบุญให้นะครับพรุ่งนี้เรามีการตักบาตรที่นี่ นะครับเดี๋ยวจะแบ่งบุญกุศลนี้ให้ลูกค้า SHALEECAR ถูกหวยทุกคนนะครับใครดูไลฟ์สดนี้นะครับกดติดตามผมมาถูกหวยแน่นอนนะครับเดี๋ยวบอกให้เลย นะครับ ไม่เชื่อดูตามเพจนะเวลาหวยออกนี้ลูกค้าถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาให้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากแชร์ด้วยนะฮะ วันนี้นะครับอาจจะไลฟ์เร็วไปนิดนึงนะครับลูกค้าบัตตันมึงนะครับบัตตันมึงแปลว่าอย่างครับ บัตตันมึงแปลว่าอย่าง บัตตันตั้งตั๋วอ่านะครับผมอ่ะคันนี้ปียี่สิบสามเลยครับโมเดลยี่สิบสามเดี๋ยวพาทัวร์ก่อนว่าวันนี้ไฮไลท์ผมมีรถอะไรบ้างนะครับอันนี้ปียี่สิบสาม เอช อาร์ วี Hybrid นะครับผมตัวนี้ก็มีตัว อี แอล นะครับเป็นตัว อี แอล นะครับตัวนี้เป็น ซี เอช อาร์ ปียี่สิบ นี่สวยเลยนะครับ ซี เอช อาร์ ปียี่สิบตัวนี้นะครับราคาดีมากราคาโดนเลยเนี่ยถ้าลูกค้ากำลังมองหาอยากได้แบบพวกประมาณรถโมเดลยี่สิบอะไรเงี้ยนะครับเลขไมล์น้อยรถสวยจัดนะครับผมคันนี้ไมล์ไม่เยอะเลยนะครับหรืออยากได้เป็นพวก Cross นะครับผมตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ Cross ส่วนลดเยอะๆไม่มีแล้วนะครับผมอยากได้ราคาดีๆต้องมาดูมือสองเท่านั้นนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว Toyota Cross นะครับผมแล้วก็ตัวนี้เลยอีกคันหนึ่งนะครับเป็น Haval Jolion นั่นเองนะครับตัวนี้ก็คือรอเนื้อคู่ นะครับราคาดีและจัดได้เต็มแล้วก็ฟรีดาวน์ทั้งหมดที่ผมนำเสนอนี่คือฟรีดาวน์หมดเลยนะครับไม่ดาวน์ไม่ค้ำออกรถได้เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับลูกค้าหลายท่านหลายท่านช่วงนี้เข้ามาก็จะถามเรื่องดอกเบี้ยแล้วเนาะเอ๊ะอยากได้ดอกเบี้ยถูกนะครับอยากได้แบบค่างวดไม่สูงมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็ลองลองคุยกันอ่ะเข้ามาในอยู่ในร่มละใส่ละแวนเบิร์นเนี่ยนะ เกิกเกิกแก่นตา เกิกแก่นตาแปลว่าอะไร เกิกแก่นตาแปลว่าอะไร เกะกะสายตาอ่าเนี่ยครับคำเมืองวันละสองสามคำนะครับผมน้องแอดมินเขาพูดเมืองไม่ได้เราก็ต้องสอนเขานะครับผมเราชอบปลาแรดนะฮะปลาแรดเมืองนะครับหน้าไม่ได้แต่ปลาแรดได้นะฮะอ่ะโอเคไปกันก่อน คันนี้ โจไลออนนะครับปียี่สิบสอง ยี่สิบสามเลยเนี่ยรถพวกปีใหม่ๆไม่น้อยเล็กไม่หมื่นสองหมื่นโลเนี่ยจะจอดที่นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมออปชั่นก็มาเป็นเต็มเลยนะครับอันนี้ข้อดีของเขานะให้ออปชั่นมาเยอะมากนะภายในหรูหรามาเห่าเลยนะครับมีศูนย์บริการรองรับทั่วประเทศนะครับผมเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยมีเลยนะครับผมถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมลองเข้ามาดูได้ หกแสน กว่าบาทนี่คือราคาดีเลยนะราคาดีมากเลยนะครับ ค่ายไฮบริดเนาะลูกค้าตอนนี้เขา เริ่มชอบกันเพราะหนึ่งประหยัดน้ำมันกิโลละบาทนิดๆอ่ะไม่สูงมากนะครับผมส่วนคันนี้เป็น Toyota Cross นะครับผม อ่า Toyota Corolla Altis ตัว Cross นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมภายในสวย ดีเอ๊ะวันนี้เราไลฟ์ผิดเวลาแล้วเปล่า เราไลฟ์ผิดเวลาหรือเปล่า อ่ะกำลังมาลูกค้ากำลังตื่นนะครับกำลังมึ้งกันนะครับว่าเอ๊ะเปิดแล้วไลฟ์แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูกันนิดนึง อ่ะท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองท็อปนะครับผมขาดอย่างเดียวขาดแค่ซันรูฟนะครับบางคนก็จะบอกว่าบ้านเฮามันฮ้อนนะครับหลังคาแก้วซันรูฟนี่มันฮ้อนนะฮะ ก็อยากได้แบบว่าไม่มีก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับผมสวยแต่เป็นภายในแดงเพราะเป็นตัวรองท็อปนะครับจัดเต็มได้ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ Altis Cross นั่นเองนะครับไฮบริดนะฮะตัวนี้ไฮบริดนะครับวันนี้สี่คันที่เป็นไฮไลท์ผมจอดอยู่ตรงนี้เป็นไฮบริดเลยแล้วเดี๋ยวมี Accord ด้านหน้าด้วยเป็นไฮบริดด้วยเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวคิดก่อนมี Altis ด้วยที่เป็นไฮบริดนะครับผมจริงไฮบริดในร้านมีหลากหลายเลยนะแต่ว่าน้องเขาเอามาเป็นไฮไลท์อยู่มันสี่คันนะครับผมอ่าคันนี้ Black Top เลยหลังคาดำนะครับเป็นตัว Minor Change บี ยี่สิบ ด้วยนะครับผม อ่า คันนี้ก็สวยนะเลขไมล์รู้สึกหลักหมื่นโลเองนะ คันนี้ไมล์อยู่ที่ประมาณอ่ะเดี๋ยวผมดูเลขไมล์ให้เลย ปียี่สิบสีขาวนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์หกแสนกว่าบาทเลขไมล์ สามหมื่น กิโล โอ เอ็ม จี นะครับไมล์น้อยอีกแล้วแล้วตัวท็อปด้วยนะ ไมล์น้อยด้วยนะครับผมคันนี้นะฮะก็ฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับผม ชาลีคานะครับผมมีแต่รถฟรีดาวน์นะครับที่นี่มีแต่ให้นะครับให้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับฟรีดาวน์แถมไม่พอนะครับฟรีโอนฟรีทำสัญญาฟรีประกันภัยนะครับผมลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาเดี๋ยวจะส่งให้ฟรีด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับค่ายไฮบริดเนี่ยนะครับผมลูกค้าถ้าท่านไหนที่แบบว่ากังวลเนาะว่าเอ๊ะแบตเตอรี่มันแพงหรือเปล่าถ้ามันต้องมาขายจริงๆอย่างกลุ่มนี้รับประกันสิบปีปีหกสามก็คือเจ็ดสามนะครับแล้วก็พอใกล้จะเสื่อมหรืออะไรเขาก็เคลมตัวใหม่ให้เราก็ใช้ได้ต่อนะครับก็คือยาวๆอ่ะตอนนี้นะครับนับไปเลยถึงเจ็ดสามนะครับหกแปด หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามโอ้โหผ่อนเสร็จพอดีห้าปีสบายแต่ก่อนผ่อนเสร็จก็เปลี่ยนแบตให้ใหม่เหมือนกันนะครับหรือมาตัวนี้เลยนวัตกรรมใหม่ไปเลยนะของเขาเลยที่เขาตอนนี้เปิดตัวตัวใหม่ๆที่เป็น เอช อาร์ วี หรือ Civic ที่เป็น เอช อี วี นะครับช่วงก่อนมีลูกค้าถาม City เอช อี วี แต่ผมขายไปละนะครับผมมีลูกค้าชาวต่างชาติมาปุ๊บยอกเลยนะครับผมยอกเลยเพราะอะไรครับ จัดเลยถูกต้องครับผมนะเราต้องพูดคุยกับน้องด้วยนะครับน้องจะได้คำเมืองวันละคำ คำสองคำนะครับ นี่เซลกิจปิดแมสรอเลยนะวันนี้เป็นนินจาเลยนะครับบอกโหแมสวันนี้ พี เอ็ม เยอะมากจริงเชียงใหม่เรานะฮะต้องมาอาศัยอยู่ในรถนี่แหละนะครับผมจริงๆต้องไลฟ์ในรถนะ อ่าคันนี้คือใหม่กริปปียี่สิบสามแท้แผ่นเพลทเดิม ฝากระโปรงเดิมสวยเลยนะครับสวยไม่สวยดูยังไงพี่กิตเปิดฝาหน่อย เดี๋ยวให้ดูนะครับความสวยเดิมของรถคันนี้นะครับ เห็นไหมไฮบริดพี่ลองดูสัญลักษณ์มันจะมีตัวนี้เห็นไหมตัวน้ำเงินตรงนี้เลยนะครับแปดแสนกว่าบาท จะได้เต็มฟรีดาวน์ประหยัดเงินไป สองสามแสนนะนะครับถ้าซื้อใหม่นะครับ รับประกันเลยตัวถังเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมใดๆนะครับผมตัวนี้แล้วก็จะมีพวก พี พี วี เข้ามาใหม่เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะรอไลฟ์ทีเดียวเนาะแต่ช่วงนี้พยายามนำเสนอพวกกลุ่มไฮบริดหน่อยนะครับก็เป็นราคาคุ้มค่านะครับถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากได้ราคาดีราคาประหยัดนะครับประหยัดทั้งน้ำมันประหยัดทั้งเงินผ่อนเพราะว่าเงินดาวก็ไม่ต้องใช้นะครับฟรีดาวก็ผ่อนหมื่นกลางหมื่นกลางๆเนาะหมื่นห้าโดยประมาณนะฮะถ้าจัดเต็มฟรีดาวฟรีประกันภัยให้ด้วยนะครับผมการทำยาหรือการออกรถเนี่ยไม่ได้ยากเนาะถ้าซื้อคนเดียวก็รายได้สองเท่าค่างวดถ้ารายได้ไม่ถึงทำไงครับก็หาคนรวมรายได้นะครับคนรวมรายได้เป็นลักษณะงานเป็นอิสระทำไงครับเดี๋ยวเราทำให้ครับเปิดใจกับเรานะครับเดี๋ยวเราช่วยให้นะครับไม่ยากการออกรถที่นี่นะครับผมก็เดี๋ยวลองดูนะถ้าคันไหนที่ลูกค้ากำลังสนใจหรือมองอยู่นะครับเล็งๆคันไหนไว้ก็ลองสะกิดเข้ามาในเพจได้นะครับทักเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะครับแอดชาลีคาช่องทางการติดต่อของพวกเรานะครับไม่ยากไม่ยากนะครับผมออกรถเป็นเรื่องง่ายดูหน้าเพจได้เลยนะครับปล่อยทุกวัน นะครับถ้าออกยากนี่ลูกค้าไม่มาแน่ๆอ่ะ สองหมื่น กิโลนะครับกับภายในที่สวยสดงดงามนะครับและเป็นตัวใหม่ด้วยเดี๋ยวเปิดนิดนึงดีกว่าสตาร์ทดีกว่า นี่ นะดูหน้าจอเนี่ยให้ความพรีเมียมมากหรูหราหมาเห่าเลยนะแอร์เย็นๆเลยรถคันนี้นะครับ นะฮะเข้าไปนั่งนี่จะหลับเลย สองหมื่น กิโลนะครับก็พอดีเนาะรถประมาณปีกว่าสองปีเนี่ยนะครับก็ใช้ปีละหมื่นโลคุ้มแล้วลูกค้าก็เลยขายเลย อ่าปียี่สิบสามแท้นะครับดูตามแผ่นเพลทเนาะ แบตเตอรี่มีการรับประกันนะครับผมโครงสร้างตัวรถเดิมเดิมเดิมนะครับผมจริงๆเนี่ยด้วยรูปลักษณ์ body ตอนนี้มันผมว่ามันดูทันสมัยนะ Honda พอเปิดใจมาเป็นตัวไฮบริดแล้วก็ทำแบบนี้ขึ้นมานี้ กินขาดอ่ะโอ้โหกว้างด้วยเก็บของได้สบายด้วยนะครับผมแล้วก็แบรนด์นี้นะคนไทยชอบครับ Honda ซื้อง่ายขายดีขายคล่องราคาไม่ตกมากด้วย นะครับแล้วก็การดูแลรักษา maintenance เนี่ย เรียกจะว่าแบบมีศูนย์บริการเกือบทุกตำบลนะนะครับสำหรับค่าย Honda เนาะ ใช้ดีเลยนะครับผม โหมด safety โหมดประหยัดพลังงานเนี่ยก็มีมาให้หมดเลยในรถกลุ่มนี้นะครับอ่ามีท่านไหนถ้าสนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษลองทักเข้ามานะครับลองทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาทัวร์ให้นะครับเพราะวันนี้ไฮไลท์ผมที่ตั้งใจเอามาให้ดูเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มไฮบริดนะหรือ เอช อี วี นั่นเองนะครับผมคันนี้ก็เลขไมล์ สามหมื่น โลเลขไมล์ สองหมื่น โลนี่ปี ยี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นไฮบริดด้วยเช่นกันตัว Black Top ด้วยนะครับตัวนี้เนาะคือคุ้มอ่ะนะ ซี เอช อาร์ ในราคา หกแสน กว่าบาทแล้วได้ออปชั่นเต็มหมดเลยนะครับผมเรามี ซี เอช อาร์ ประมาณ สองสาม คันนะครับในร้านเนาะส่วนถ้าลูกค้าแบบอยากได้ที่ไม่ใช่ไฮบริดก็มีนะครับลองสอบถามมานะฮะอันนี้มีคันหนึ่งเป็นไฮบริดนะฮะตัวนี้เป็น Corolla Altis เท่าไหร่พี่กิต เท่าไหร่นะ หกสองห้านะครับราคาดีด้วยนะครับที่สำคัญมีส่วนลดพิเศษให้อีกด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมออกรถไม่ยากนะพี่ถ้าลองลองคุยกันดูนะครับถ้ามีท่านไหนสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะครับผม มาด้าสามจอดนี่เหรอกิจ ลูกค้าจะเข้ามาดู โอเคได้เลยได้เลยอ่ะลองให้เข้ามาได้เลย นะเปิดสาขาทั้งสามสาขาเปิดบริการทุกวันเนาะลูกค้าสะดวกสาขาไหนลองแวะเวียนเข้ามาก่อนได้นะครับ <coughs> วันนี้มีคนมาดูคันนี้ด้วยเพราะราคามันแค่ห้าแสนเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวท็อป นะครับนี่ลองดูครับตัวท็อปนะฮะราคาแค่ห้าแสนต้นๆจัดได้เต็มฟรีดาวน์ตัวนี้เป็น เอช อาร์ วี นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวก่อนไฮบริดนะครับแล้วก็ตัวที่เรามีนั่นเป็นไฮบริดเลยนะครับ ลองดูสนใจคันไหนนะครับทักเข้ามาได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับผม นี่นะฮะ อ่านี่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  คันนี้เป็น Civic นะครับ Civic เนี่ยผมมีจนถึงโฉมปัจจุบันเลยนะครับก็อันนี้เป็นปีสุดท้ายของ เอฟ ซี แล้วที่เป็น อี แอล คือปียี่สิบเอ็ดนะครับพอเป็นโมเดลยี่สิบสอง ยี่สิบสามจะเป็นอย่างนี้ เอฟ อี นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปสุดเหมือนกันนะครับผมก็มีทั้งสองสีเลยมีขาวแล้วก็มีดำนะครับก็ดูที่ว่าลูกค้าจะชอบรุ่นไหนนะครับหรือว่าถ้าอยากได้แบบว่าสมรรถนะแบบสูงๆราคาแบบจับต้องได้ประมาณ ห้าแสนอะไรเงี้ยนะครับมาเลยครับ M เอ็ม จี ตัวนี้นะครับผมน่าเล่นน่าลองน่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับผมนี่พยายามดูนะเผื่อมีใครทักเข้ามาเดี๋ยวผมจะได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ให้เนาะถ้ามีท่านไหนสนใจรถรุ่นไหนหรือกำลังมองหากลุ่มไหนเป็นพิเศษนะครับลองแจ้งเข้ามาได้นะครับสำหรับพวก โฟร์วิวหรือ พี พี วี หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะจอดอยู่ที่สาขาสันผีเสื้อเดี๋ยววันสองวันเนี่ยผมจะเริ่มไปไลฟ์ให้นะครับผมลูกค้าจะได้เห็นว่าแต่ละสาขามีรถอะไรจอดเป็นหลักๆนะครับผมจริงๆโซนด้านหลังก็มีนะพวกรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับ เดี๋ยวให้ดู นะท่านไหนกดแชร์ให้ผมในพรุ่งนี้รวยนะเดี๋ยวทำบุญแล้วจะอุทิศให้เลยนะครับผม ปั่นบุญปั่นกุศลให้เลย อ่านี่จะมี City อาร์ เอส นะครับช่วงนี้ลูกค้าถามกันเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าราคามือสองมันน่ารักนะครับซื้อง่ายเลยนะครับสี่ห้าแสนได้ City ไปขับแล้วแล้วเป็น อาร์ เอส ด้วยนะครับ อ่านี่ฝากไว้เลยนะครับเผื่อท่านไหนสนใจอยู่นะครับ อาร์ เอส จะมีทั้ง City มีทั้ง Civic นะครับที่เป็นตัว อาร์ เอส นะครับผมและราคาประมาณใกล้เคียงกันก็จะมีพวก ซี เอ็กซ์ สาม เนาะอันนี้ อันนี้ก็ราคาดีด้วยเช่นกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นพวกกลุ่มรถครอบครัวเนี่ยก็ Xpander นะครับที่ราคา สี่ห้า แสนก็มีเนาะแล้วก็ถ้าเป็นตัว Cross ก็ประมาณ ห้าหก แสนก็มีด้วยเช่นกันนะครับผมหรือตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้าถามผมเยอะมากเป็นกลุ่มนี้เลย Yaris พวกปียี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับเรามีจนถึงโฉมปัจจุบันเลยนะ Yaris นะครับตัวโฉมปัจจุบันจะจอดที่สาขา สันผีเสื้อเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้ได้เอามาให้ลูกค้าดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวประมาณโมเดลยี่สิบสองนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดฝากเซ็นได้นะครับเซ็นเสร็จอนุมัติเดี๋ยวผมจะส่งให้เนาะถ้ามีท่านไหนสนใจรุ่นไหนอยู่นะครับผม ลองแจ้งมาได้นะครับพิกัด SHALEECAR ของเราหาไม่ยากนะครับ วงแหวนรอบหนึ่งรอบสองรอบสามเรามีทั้งสามสาขานะครับ อยู่ทุกวงแหวนเลยนะครับ ก็จะอยู่ดูแลลูกค้าไปทุกวงแหวนนะครับผมถ้าวงแหวนสี่น่าสนใจเดี๋ยวก็จะเปิดเพิ่มนะครับผม <laughs> เปิดแถวบ้านเลยเนาะ ข้างบ้านเลยนะครับผมอ่ะ นี่นะครับสรุปไฮไลท์ผมนิดนึงนะครับโจไลออนนะครับผม เอช อี บี หกแสนกว่าบาทจะได้เต็มฟรีดาวน์นะครับค่างวดก็ประมาณ หมื่นเอ็ด นะครับครอสก็ประมาณ เจ็ดแปดแสนนะครับผมตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ท็อปเลยนะครับถ้ามีลูกค้าสนใจนะครับลองทักเข้ามาได้มาทดลองขับขี่ดูก่อนได้นะครับ หกแสนกว่าบาทกับ ซี เอช อาร์ ไฮบริดนะครับทั้งหมดนี้คือสี่คันเป็นไฮบริดหมดเลยนะครับผมไฮไลท์ของผมเนาะตัวนี้ก็จะเป็น H เอช อาร์ วี นะครับ สองหมื่น โลปียี่สิบสามที่เป็นไฮบริดนั่นเองนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับเผื่อมีพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถยนต์อยู่นะครับยังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะเอาคันไหนดีลองมาดูที่ผมก่อนนะครับมีหลากหลายคันเลยนะครับช่วงนี้รถเข้ามาใหม่ทุกวันนะครับฮอตฮอตทั้งนั้นเลยวันนี้ก็จะมีพวกปาเจโร่ที่เป็นปียี่สิบสอง ยี่สิบสามที่เป็นทั้งขับสองและขับสี่ผมมีทั้งสองคันเลยสีขาวนะครับถ้ามีลูกค้าสนใจก็ลองเอิ้นมานะขอรูปได้เลยจากแอดมินนะครับผมเพราะช่วงนี้ลูกค้าก็เริ่มตัดสินใจกำลังมองหารถไปใช้ช่วงสงกรานต์เนาะปีใหม่ใครขับรถ แอล ปิกบ้านนะครับเราก็จะมีค่อนข้างหลากหลายเลยตอนนี้รถเข้ามาใหม่ยังไงก็ฝากติดตามเพจไว้ด้วยละกันนะครับไฮไลท์ผมสี่คันนี้ชอบคันไหนสนใจคันไหนไม่ต้องเกรงใจทักเข้ามาได้นะครับผมเรามีให้เลือกมากกว่านี้อีกนะครับเรามีรถเข้าวันเข้ามาทุกวันอยู่แล้วเนาะไงเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับผม